มาคุณต้องเจอผมตินเดอะคิง01
ปกติมันอีกชื่อหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยวันนี้เขาชื่อนี้ มาเลย TINTIN 01ตินเดอะคิงมันยาวไป
WD 05
3 2 1 go shoot มามามาชน
แพ้ไหมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย แพ้ไหมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
มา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  ผมชนะเฮ้ สมฉายา TINTIN 01จริงๆใครแข่งอันดับที่4กระจอกจริง
คุณก็รู้เป็นผมไม่ต้องพูดหรอก
ด่านสีดำๆแบบเนี้ยฉันถนัด
มันมีสีแดงด้วยนะ
เอาแต่มันก็มีสีดำไหมเออ WD 06
เหลืองเก๊กห่วย
3 2 1 go shoot
เฮ้ย
เฮ้ยแกจะหนีไปไหน
ฉันถอยไปตั้งหลัก
ยังจะหนีอีก
แกก็เข้ามาสิ
แกก็เข้ามาสิหนีไปทำไม